ฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจววว ซิงจิกด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับทุกท่านนะครับนี่พบกับวิเคราะห์บอลมาเต็ม2วันที่ 26 พฤษภาคมแล้วนะครับต้องขออภัยครับ ที่ไม่อัดคลิปเลยป๋าโจป่วยเป็นโควิดนะครับโควิดไปแล้วนะครับก็เลยต้องพักรักษาตัวนะครับแต่นี่คือจริงๆหนีหมอออกมาครับแต่ว่ามันก็ดีแล้วแหละไม่ใช่หนีออกมานะก็คือเบื่อนะครับที่อยู่โรงพยาบาลนะครับแม่งเหงาเหลือเกินนะฮะตรงนี้วันนี้เราอัดคลิปหน่อยนะครับวันนี้ครับ2คู่วันนี้น่าสนใจนะครับที่ผมจะหยิบมาลองเลือกดูนะครับโดยตัวแรกครับเป็นหน้าของโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับส่วนอีกคู่นึงเนี่ยเป็นหน้าของบอลฟินเวอร์ฟินแลนด์นะครับตรงนั้นนะฮะอ่ะตรงนี้ท่านใดนะครับฝากท่านก่อนขยับเข้ากลุ่ม VIP นะครับแอดมาที่แอดเลข8 VIP กันได้เลยนะครับสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP ของป๋าโจครับแอดเลข8 VIP กันมาได้เลยนะฮะตรงนี้เอาละครับตัวแรกครับป๋าโจหยิบมาครับเตะดึกเลยนะครับตี 35นะครับต่างอันดับ11วิเซราจะเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนอันดับ4นะครับตรงนี้ตัวลิสบอนครับราคาเปิดมาก่อนนะครับให้ทางด้านต่อวิเซราเนี่ยราคาครึ่งลูกและไหลที่ราคา1ลูกนะครับตรงนี้เกิดอะไรกันขึ้นครับเราต้องไปดูพร้อมกันและดูจบคลิปนะครับที่บ้านนอกมีแจกท้ายคลิปกันเช่นเดิมนะฮะเอาลุยนะครับทั้ง2ทีมเจอกันมาหมด5ครั้งหลังสวดนะครับแค่5ครั้งนั่นเองนะครับไม่เจอกันเยอะไม่เจอกันบ่อยนะครับบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกนะครับต้องบอกว่าลิสบอนเนี่ยชนะมา5เกมติดเลยแล้วชนะไม่ต่ำกว่าเม็ดละ2เม็ดเลยนะครับยิงได้2เม็ดทุกนัดนะครับตรงนี้2เม็ด3เม็ด3เม็ด2เม็ด2เม็ดนะครับนี่คือทีมแต่ปอร์ติ้งลิสบอนที่เจอวิเซล่าวิเซง่ายวิเซล่าสู้ไม่ได้หรอกเหนือชั้นกว่ากันเยอะครับต่างชั้นกว่ากันแยะนะครับและดูฟอร์มนะครับดูวิเซล่าครับฟอร์มแบบนี้ท่านคิดว่าไงครับใน5เกมหลังสุดครับไม่ชนะใครเลยครับดีสุดแค่เสมอกับฟามาซิคาไปครับสำหรับการเล่นในบ้านของเขาแต่นอกนั้นครับเขาแพ้ยับมาเลยนะครับกับวิเซล่านะครับส่วนการเล่นในบ้านเป็นยังไงครับชมนะครับชมพร้อมกัน ในบ้านครับมีชนะอยู่แค่คาซาเพียทีมเดียวนะครับนอกนั้นก็มีเสมอ2เกมแล้วก็แพ้2เกมนี่คือฟอร์มวิเซล่าในบ้านของเขานะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยสู้ได้ลิสบอนไม่ได้อยู่แล้วนะครับตามเกมมาตรฐานแล้วก็ผลงานชื่อชั้นของทีมนะครับส่วนลิสบอนนะครับมาดูโอ้โหต่างกันเยอะเลยนะครับใน5เกมหลังสุดชนะมา4เกมเสมอเกมเดียวครับเกมล่าสุดกับ เบฟิก้านะครับใหญ่จนชนใหญ่เนี่ยไม่น่าแปลกครับที่มันเสมอกันนอกนั้นครับชนะมารวดนะครับก่อนที่จะมาเสมอนะฮะส่วนเกมเยือนนะครับแพ้ทีมนี้กับยูเวนตุสเม็ดหนึ่งนั่นเองครับนอกนั้นนี่คือในลีกของเขาเนี่ยเขาเก่งนะครับเขาเก่งเขาบอกว่าเขาโคตรเก่งเลยดีกว่านะฮะทีนี้มาดูตารางคะแนนครับตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ทีมวะเนี่ย18ทีมครับทางด้านของโปรตุเกสนะครับอันดับ1เบนฟิก้าอันดับ2ปอร์โต้อันดับ3บาก้าครับแล้วก็ลิสบอนอันดับ4นะครับลิสบอนครับยืนพื้นที่71แต้มนะครับตรงนี้นะฮะทางด้านวิเซล่าเองครับอันดับ11เนี่ยมี40แต้มก็พูดง่ายว่าเขาก็ไม่ได้ตกชั้นหรอกสำหรับวิเซล่านะครับตรงนี้มันก็อยู่รอดปลอดภัยของมันแหละอยู่กลางๆตารางตามมาตรฐานของระบบทีมของเขานะครับลิสบอนเองนะครับฤดูกาลนี้แพ้ไปแค่6นัดนะครับส่วนด้านวิเซล่าแพ้ไปแล้ว15เกมนะครับต้องบอกลิสบอนเองถือทีมที่ยิงเยอะเหมือนกันนะ69เสีย31ส่วนทางด้านของวิเซล่าครับยิง33เสีย36นะครับส่วนฟอร์มในบ้านครับลิสบอนถือว่าค่อนข้างเล่นดีอันดับ3ของลีกเลยนะครับเห็นไหม ดูครับลิสบอนเนี่ยเล่นในบ้านเนาะในบ้านของเขาเนี่ยถือแข็งแกร่งแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มองลิสบอนเล่นในบ้านนะเรามองวิเซล่าครับเล่นในบ้านเป็นไงวิเซล่าเองครับหนูในบ้านโคตรกากเลยดีกว่านะครับอยู่อันดับ3ของรองบ๊วยเลยนะครับแถวนี้เลยนะฮะในอันดับ3ของนี่เลยในเล่นในบ้านที่ห่วยจริงครับไม่ได้เก่งนะครับนอกบ้านเขาเล่นดีกว่านะครับตรงนี้คือวิเซล่านะครับในบ้านกากนะครับบอกเลยนะฮะส่วนลิสบอนครับเกมเยือนเป็นไงระดับ4ของตารางเลยเห็นไหมแต่วิเซล่าครับเห็นไหมเกมเยือนเล่นดีกว่าเว้ยเฮ้ยแปลกจริงๆครับของแบบนี้นะฮะเราบอกว่าลิสบอนดูดีกว่าอยู่แล้วทีนี้ดูราคาหน้างานดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นครับราคาเปิดเหมาะสมแค่ไหนครับชมพร้อมกันครับ เอาละครับมาดูครับราคาหน้างานนะครับตรงนี้ต้องบอกว่ารายการโปรตุเกสนะครับตี 35ครับวิเซล่าเจอกับลิสบอนนะครับลิสบอนนะครับราคากลางตอนนี้เปิดที่ราคา1ลูกนะครับตอนแรกเปิดราคาขึ้นควบลูกก่อนนะครับแล้วไหลแบบนี้ค่อนข้างสวยครับป๋าโจพูดเลยนะครับด้วยเลทน้ำอะไรทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ยจากน้ำครับขึ้นควบลูกครับราคาเปิดมาก่อน66ครับแล้วเปิดมาตอนนี้ครับราคา1ลูกน้ำประมาณ-10เกือบๆ-10แล้วนิดเดียวนะครับตรงนี้ถือว่าสวยสวยเลยแหละป๋าโจพูดเลยครับว่าคู่นี้ยังไงครับใครอยากนอนวิเซล่าครับก็เตรียมตัวเต็มช่องเลยครับว่าท่านจะไปนอนที่ไหนเอานะครับตรงนี้นะฮะป๋าโจก็ฝากไว้เลยครับว่านอนที่ไหนก็ไม่อุ่นใจนอนที่บ้านใช่ไหมแต่ตรงนี้ครับท่านครับอย่าไปอยู่วิเซล่าเลยป๋าโจเชื่อว่าวันนี้วิเซล่าแม่งไม่น่ารอดว่ะนะครับ1ลูกครับน่าสนใจครับสำหรับ ลิสบอนนะครับหรือใครบอกว่าเอ้ยวันนี้ว่ะคิดว่าบอลมันชนะง่ายๆอย่างนี้นะถ้าไม่เป็นต้องไปกดราคาอย่างลูกก็ได้ที่เขาบอกว่าราคาน้ำเต็มได้เยอะบางทีครับเอาแค่ชนะทุกบินทุกคู่ก็พอแล้วนะครับป๋าโจมองว่าราคาครึ่งลูกก็น่าสนใจที่น่ากดถือไว้มองว่าน้ำมันแห้งก็จริงเถอะแต่จริงๆแล้วป๋าโจว่าน่าสนใจทั้ง2เหรียญราคาครับขึ้นครบลูกกับราคา1ลูกครับตรงนี้น่าสนใจครับวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับราคาเปิดมาแบบนี้ครับลิสบอนเป็นไงก็ต้องเหนือกว่านะครับเจอกันไป5เกมก็ยังเหนือกว่าครับลุ้นแค่ว่ายิงขาดไม่ขาดเท่านั้นครับตัวแรกครับป๋าโจขอเชียร์เลยทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับวันนี้และวันนี้นะครับถ้า5โมงเย็นป๋าโจไม่มีธุระอะไรนะครับไม่ได้หาหมอหรือกินยาแล้วหลับยาวๆนะครับวันนี้ป๋าโจก็จะมาไลฟ์สดให้กับท่านๆได้ฟังกันนะครับตรงนี้แล้วมีกิจกรรมแจกให้ด้วยนะครับใครดูในกิจกรรมเดี๋ยวบอกเลยว่าได้กิจกรรมของกิจกรรมแจกกันแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยร่วมสนุกเลยนะครับเพราะป๋าโจเองไม่เคยจัดไง <laughs> นะครับแต่ป๋าโจพูดทำไมวะ <laughs> นะครับตรงนี้โอเคครับนี่คือตัวแรกครับลิสบอนถูกใจคือรถคันเดียวกันครับไม่ถูกใจนะครับท่านเปลี่ยนคันได้นะครับส่วนท่านใดนะครับ มีตัวที่อยากสนใจนะครับหรือว่าอยากจะโชว์เพื่อนๆนะครับผลงานนะครับตรงนี้ของท่านนะครับข้อหนึ่งคอมเมนต์นะครับว่าท่านชอบทีมไหนสามารถลงมาในวิเคราะห์กันได้นะครับใต้คลิปกันเลยนะครับก็ฝากกันไปด้วยฮะส่วนท่านใดนะครับตรงนี้อยากเข้ากลุ่ม VIP ป๋าโจครับแอดนะครับ8 VIP นะครับหรือถ้าจะกดที่ลิงก์ที่ปักหมุดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไปด้วยใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ครับไม่ได้สอนแค่ การวิเคราะห์อย่างเดียวนะครับบางทีในรูปแบบการเล่นอื่นๆนะครับวิชาอื่นเนี่ยป๋าโจมีอยู่นะครับแต่เพียงแค่ทำลงไม่ได้เพราะมันโดนแบนเท่านั้นเองนะฮะตรงนี้ก็ฝากกันไปด้วยโอเคครับตัวแรกผ่านไปนะครับตัวที่2ตามมานะครับก่อนไปตัวที่2ครับทุกท่านนี่ฮะนิดหนึ่งกดไลค์ subscribe ป๋าโจหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ป๋าโจเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ฝากไว้หน่อยนะครับเอาละครับตัวที่2วันนี้ป๋าโจหยิบมาเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ น่าสนใจ คู่นี้จะเป็นบอลทางด้านของ เดี๋ยวกันนะบอลฟินแลนด์นะครับพรีเมียร์ของเขา คู่นี้เตะเร็วประมาณ4 ทุ่มบอลจบประมาณเที่ยงคืนครับเตะพร้อมกันเลย5คู่นะครับวันนี้ป๋าโจหยิบมาคู่หนึ่งน่าสนใจครับอันดับ4ครับฮอนก้านะครับไม่ใช่ฮาก้านะครับฮอนก้านะครับเจอกับคอตก้านะครับนี่อันดับ4ฮอนก้าเนี่ยเจอกับคอตก้าอันดับ10นะครับวันนี้ฮอนก้าน่าสนใจราคาเปิดวันนี้ป๋าโจเปิดจากเว็บที่เป็นราคาเปิดจริงๆของเขาเลยนะครับป๋าโจก็จะมีเทคนิคลับของป๋าโจแล้วว่าราคาเปิดของมันอ่ะมันขึ้นมาแบบไหนนะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกน่าสนใจครับมันมาจากราคาครึ่งควบลูกก่อนต้องฟังดีๆนะครับอันดับ4ฮอนก้าต่อครึ่งลูกก่อนไหลมาที่ราคา1ลูกแล้วกระโดดไปที่ราคาลูกควบลูกครึ่งเอ้ย น่าสนใจตรงนี้แหละครับเพราะกระโดดมันไหลแรงเหลือเกินขนาดนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับต้องไปดูพร้อมกันดีกว่านะฮะดูให้จบคลิปอีกนิดเดียวเดี๋ยวจะมีที่นอกแจกให้เช่นเดิมนะครับป๋าโจก็รีบเร่งนะครับในการอัดคลิปให้ท่านได้ฟังกันนะฮะคู่นี้เจอกันมาหมด8เกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าฮอนก้าชนะมา6เกมนะครับท่านดูก่อนนะครับชนะมา6เกมนะครับเสมอแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแมตช์ที่แพ้ครับแพ้ในการบุกไปเยือนคอตก้าเนี่ยนะครับ 2-0 นะครับตอนนั้นเขาก็ไม่เคยแพ้อีกเลยนะครับสำหรับฮอนก้านะครับทีนี้มาดูกันครับฟอร์มของฮอนก้าเป็นยังไงนะครับตรงนี้ฮอนก้าใน5เกมหลังสุดก็ต้องพูดว่าชนะ2เกมครับเสมอ1แพ้2เกมแต่มันก็น่าแปลกใจครับทำไมถึงแพ้ในบ้านถึง2เกมไม่รู้แพ้กับ QPS แล้วก็ฮาก้านะครับนี่เห็นไหมฮะทีนี้กับการเล่นในบ้านของเขาครับก็ต้องบอกว่าเพิ่งแพ้2เกมติดนี่แหละถือว่าเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งนะครับตรงนี้นะฮะก็จะบอกว่าแพ้มา2เกมติดนี่แหละมาชนะลาติ 3-0 ครับและมีชนะเสมอชนะโจแอนนะครับตรงนี้แล้วก็แพ้ QPS กับฮาก้าไปนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านของ FC ครับฮอนก้านะครับส่วนทีมเยือนครับอย่างด้านคอตก้าเป็นไงคอตก้าครับใน5เกมหลังสุดครับก็ถือผลงานยังไม่ถึงกับขั้นแย่ทันทีเดียวนะครับก็ปกติมาตรฐานครับชนะเกมนึงให้กับไมป้านะครับบอลถ้วย 14-0 เลยโอ้โหมันยิงไงมันมีเตะไงวะนะครับหรือสนามฟุตซอลวะนะครับยิงเยอะขนาดนี้นะครับมีชนะเกมเดียวครับเสมอ2และแพ้2นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคอตก้าเองอ่ะยังไม่ชนะในบอลลีกของตัวเองเลยนะครับตรงนี้มันแค่บอลถ้วยนะครับและบอลเดี่ยวว่ามันห่างชั้นกันเยอะส่วนเกมเยือนครับก็ประมาณนี้ชนะมา2เกมเสมอ1และแพ้2เกมครับนี่คือฟอร์มจากคอตก้าชนะเกมเยือนนะฮะทีนี้ดูนิดนึงครับตารางคะแนนครับมีทั้งหมดแค่12ทีมครับสำหรับบอลฟินแลนด์หรือฟินเวอร์นะครับตรงนี้ต้องบอกครับอันดับ1เป็น QPS นะครับอันดับ2เป็น HK Helsinki แล้วก็อันดับ3เป็นไชน่าจุกแอนนะครับตรงนี้อันดับ4เป็นฮอนก้าครับฮอนก้าเนี่ยต้องบอกก่อนครับแพ้มา3เกมแล้วจาก9เกมหลังสุดครับชนะ3เสมอ3แพ้3ส่วนคอนก้าครับแข่งไป8เกมชนะ1เสมอ3แพ้4ครับตรงนี้ แม่ต้องบอกครับว่า ถ้าเทียบแล้วเนี่ยลีกมันน้อยนะครับทีมมันน้อยแต่มันก็เล่นได้นะครับดูนิดนึงตรงนี้ครับในบ้านนอกบ้านนะครับอย่างที่เห็นครับค่อนข้างสูสีครับเพราะว่าชนะแค่คนละทีมกับการเล่นในบ้านนะครับส่วนเกมเยือนครับต้องบอกว่าฮอนก้าเล่นดีกว่าคอตก้านะครับเพราะคอตก้ายังไม่ชนะใครเลยนะฮะตรงนี้ข้ามไปเลยดีกว่านะครับไปดูราคาในงานดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างครับชมพร้อมกันฮะ เอาละครับมาดูครับราคาของฮอนก้ากับคอนก้าครับเดี๋ยวป๋าจะเปิดให้ดูคู่นี้ครับถ้าท่านสนใจฟังท่านฟังก่อนนะครับบอลฟินแลนด์นะครับ4 ทุ่มตรงนี่คือราคาแรกครับท่านฟังให้ดีก่อนครับเดี๋ยวป๋าโจเขียนให้ท่านมองกันชัดมันมาจากครึ่งควบลูกก่อนครับครึ่งควบลูกตอนนี้น้ำแค่59ท่านมองชัดนะครับครึ่งควบลูกนะครับนี่คือราคาเปิดราคาที่1นะครับและทีนี้ครับท่านดูอีกทีนะครับราคาที่2ครับคือราคา1ลูกนะครับโอ้ยกดผิดแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงป๋าโจสักครู่นึงกดผิดครับราคา1ลูกครับท่านดูครับน้ำ78ท่านดูดีนะครับจากราคาครึ่งควบลูกราคาน้ำ59ครับแล้วไหลขึ้นมาเป็นราคาลูกราคาน้ำ78ไม่พอครับแล้วไหลขึ้นมาอีก1 step ครับเป็นราคากลางตอนนี้ครับที่ลูกควบลูกครึ่งจ่ายที่น้ำราคา-5นะครับแต่ตอนนี้ครับก็คือนี่น้ำอยู่ที่-391นะครับตรงนี้ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ถือว่าวันนี้ทางด้านโต๊ะเนี่ยเขามองว่าฮอนก้าเนี่ยค่อนข้างมีภาษีดีกว่าเยอะมากเพราะไม่เป็นไปได้ยังไงว่าราคาแม่งไหลแรงขนาดนี้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจครับและน่าแปลกใจสำหรับคู่นี้ครับอย่างแรกคือสกอร์สูงเต็มเกมครับที่วันนี้เปิดมาทะแม่งทะแม่งนะครับที่ราคา2 ครึ่งนะครับตรงนี้ตามหลักและมาตรฐานของเขาแล้วครับมันควรจะต้องเปิดมาราคา2 ครึ่งควบ3หรือไม่ก็เป็น3ลูกนะครับ3ควบ3ครึ่งว่างั้นเถอะนะครับรายการยิงที่มันยิงถึงแต่ก็ไม่แน่ครับคู่นี้ยิงกันมาเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่2เม็ด2 1 1 3 1อะไรประมาณนี้นะครับก็มีการยิงประตูโต้ตอบกันไปแต่วันนี้ครับน่าสนใจครับทั้ง2เรทราคาเหมือนกันถึงจะเปิดมาให้น้อยครับป๋าโจยมองน่าสนใจโดยเฉพาะสกอร์สูงครึ่งแรกครับป๋าโจว่าวันนี้ครับ1เมล็ดวันนี้แม่งเกิดแน่สำหรับคู่นี้นะครับส่วนทางด้านของไอ้คู่ฮอนก้าเนี่ยจะเต็มเกมหรือเปล่าถ้าต้องมาลุ้นกันแต่ในราคาพูนะครับป๋าโจยมองว่าราคา1ลูกน่าสนใจกว่าลูกน้ำขาวนะครับลูกขาวนะครับป๋าโจว่าแม่งสวยกว่าเยอะนะครับบางทีไม่ต้องมานั่งรอถึงลูกครบลูกครึ่งหรอกป๋าโจว่าลูกหนึ่งก็สวยแล้วนะครับอย่างน้อยๆถ้ามันชนะ 2-1 เรายังเจ้ายังไม่ถูไม่หูไม่แหว่งขาไม่ขัดนะครับตรงนี้ท่านลองพิจารณากันดูนะครับแต่ด้วยเรทราคาที่มันเปิดมาแล้วมันขย่มมาทางด้านของเจ้าบ้านเป็นหลักแบบนี้ครับป๋าโจขอเชียร์ฮอนก้าครับจริงๆวันนี้ไม่ทุกเรทราคานะครับแต่ว่าป๋าโจว่าราคาลูกหนึ่งสวยกว่านะครับสกอร์สูงเต็มเกมครับไปดูเอานะครับแต่สกอร์สูงแรกป๋าโจว่าน่าจะมีบังเกิดขึ้นนะครับ1เมล็ดนะครับท่านต้องพิจารณากันดูครับนี่คือสิ่งที่ป๋าโจเลือกครับทั้ง3แบบนะครับส่วนท่านใดนะครับตรงนี้เขตแตกต่างนะครับใต้คอมเมนต์ครับคนละ1คลิปคนละ1คอมเมนต์ได้เลยนะครับมาแนะนำแนวทางกันได้นะครับเช่นเดิมที่ป๋าโจเคยบอกกันไปทุกๆคลิปนะครับส่วนท่านใดนะครับตรงนี้อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับท่านรีบเลยนะครับตรงนี้บอลจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับแอดเลข8 VIP ครับมาสอบถามกันก่อนได้ครับคุยกันเพิ่มเติมได้ก่อนครับว่าอยากเข้ากลุ่ม VIP ทำอย่างไรนะครับมีกิจกรรมแจกกันให้นะครับมีร่วมสนุกกันได้เต็มที่มากมายมหาศาลนะครับถ้าอยู่ท่านชอบหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคตรงนี้ครับ ป๋าโจก็บอกหน่อยนะครับไม่มีที่ไหนนะครับที่มันจะชัวร์ทุกที่ครับแต่ป๋าโจก็แนะนำว่าอย่างน้อยๆครับที่ป๋าโจนำไปนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็การันตีท่านได้นิดนึงครับว่ามันต้องชัวร์แหละนะครับตรงนี้ท่านก็พิจารณากันดูนะครับโอเคนะฮะนี่คือ2คู่ที่ป๋าโจเลือกให้กับท่านนะครับเราพิจารณาดูว่า2คู่นี้ถูกใจท่านหรือเปล่านะฮะโอเคทีนี้ครับสิ่งที่ท่านตั้งตารอนะครับก็คือทิปนอกนะครับที่จะมาแจกกันนะครับไปดูพร้อมกันดีกว่าครับทิปนอกนี้มีอะไรกันบ้างนะครับมาชมพร้อมกันดีกว่านะครับป๋าโจก็เลือกมาให้ดูนะครับตรงนี้ค่อยๆฟังนะครับฟังท่านย้อนกลับนะครับเริ่มจากสกอตแลนด์พรีเมียร์ชิพก่อนนะครับโดยทีมแรกครับเป็นน้องอายนะครับเจอกับทางด้านของแพทริกนะครับแพทริกก็จะตีน้องอายนะครับ1เม็ดนะครับส่วนที่ซีเอครับผู้ตกค้างครับซาโดเรียเจอครับโซโล่ครับวันนี้ให้เสมอกันไป1-1นะครับตรงนี้ นะครับส่วนซีรีส์บีนะครับตรงนี้ มันชื่ออะไรวะซัตตูดูดเหรอซัตตูดูดเจอเลจิน่าเนี่ยนะครับคู่นี้ให้เสมอ1-1นะครับตรงนี้ลองดูครับนี่ซีรีส์บีนะครับส่วนด้านของสเปน2ครับเซกุนด้าของเขาครับเรียวซาราโกซ่าครับจะเสมอเตเนริเฟ่ไปนะครับ1-1ครับโอ้นี่ให้เสมอกันเยอะนะครับบอลฮอลแลนด์ฝั่งเหนือบอลเยอรมันฝั่งเหนือนะครับโฮสไตน์คีน2เจอกับซังพอลี2ครับคู่นี้ให้เจ้าบ้านชนะ 3-1นะครับฝั่งใต้ครับไมล์2ครับเจอกับสตุกา2ครับให้สตุกา2ชนะเม็ดหนึ่งนะครับตรงนี้พวกเล็กๆมาหมาโจข้ามแล้วกันนะครับมาดูด้านของฝรั่งเศส2กันบ้างดีกว่านะครับอารันเช่เจอกับบอกโดครับนี่ให้บอกโดชนะเม็ดหนึ่งบาสเตียจะแพ้เรืออาร์ฟ 1-0นะครับแล้วก็เกยเคยเกยเคยเคยเคยอะไรวะเกยก้องเกยอ่านว่าอะไรวะจำไม่ได้นะครับเจอเซงเอเตียงครับให้ชนะเซงเอเตียง 2-0 ครับดีชงนะครับจะแพ้ปารีส 1-0 ครับ เกอร์นอฟใช่ไหมเกอร์นอฟเนอะเกอร์นอฟนะใช่ไหมเกอร์นอฟเนอะใช่ไหมเกอร์นอฟแกมอะไรวะนึกไม่ออกนะครับ <laughs> นะครับชนะชาโตนัวชาโตนีออนนะครับ 2-0 นะครับแล้วก็ ไออาเมียงเจออะไรวะเนี่ยโลโอ้ไม่หาเอ้ยอ่านยากอ่านเย็นนะครับป๋าโจก็ลืมครับโคยวิลลี่ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้กันครับแล้วก็โรเดนเวรอนครับจะเสมอกับปัวนะครับแล้วก็ยูโซนะครับจะเจอกับน้องเม็ดเม็ดชนะเม็ดหนึ่งครับแล้วคู่สุดท้ายอะไรวะเนี่ยอ่านก่อนนะครับคู่สุดท้ายของคู่สุดท้ายครับ นี่นีมนออีมอนีนิดนะเนี่ยครับจะแพ้ได้ของราวาหลุยนะครับตรงนี้แล้วก็ วาเลนเซียนะครับวาเลนเซียเจอเกอร์นอฟนี่ต้องอ่านเกอร์นอฟขอโทษครับคู่แล้วอ่านผิดนะฮะดูเอาแล้วกันนะครับก็ปัจจุบันมั่วทุกทีครับท่านลองพัฒนาดูนะครับอาจจะอ่านไม่ออก <laughs> นะครับตรงนี้ นะครับนั่นคือทางด้านของฝรั่งเศสนะครับตรงนี้ท่านลองเลือกดูครับส่วนด้าน National ท่านก็ลองเลือกดูเดี๋ยวป๋าโจจะเปิดค้างไว้ให้นะครับบอกตัวว่าอ่านค่อยออกหรอกแม่อ่านยากอ่านเย็นครับได้สำเนียงตรงๆบางทีป๋าโจก็ลืมนะครับบางทีก็มั่วครับอารันเช่เงี้ยเจอกับชาร์ลอตนะครับแล้วก็ บูโรเพโตนาสนะครับเจอกับน้องซี่นะครับเลอมองนะครับเจอกับดังเคิลอย่างเงี้ยเดอปัวนะครับเจอกับบาสเตียโบโกอะไรอย่างเงี้ยนะครับป่านี้อ่านออกครับ ประมาณนี้นะครับก็ท่านลองเลือกดูนะครับแต่ป๋าโจกดค้างไว้ท่านกด stop ดูเอานะครับตรงนี้เดี๋ยวกดค้างไว้ให้ครับนี่ตรงนี้นึงครับนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ครับกด stop ดูเอานะครับตรงนี้นะครับและโปรตุเกสครับมี2คู่ครับมาทั้ง2ลีกเลย1กับ2ครับตรงนี้โปรตุเกสลีกหลักครับลีโออาฟนะครับจะชนะฟอร์ซิคาครับตรงนี้ 1-0 นะครับและอีกคู่ครับวิเซล่าครับจะแพ้ลิบอนของเราเนี่ยครับ1เม็ดนะครับส่วนโปรตุเกส2ครับฟอเรนนะครับจะเสมอกับส้นตีนเอ้ยไม่ใช่ครับทอยทรีนนะครับทอยทรีนนะครับตรงนี้ครับ <laughs> อ่านผิด นะ <laughs> ครับตรงนี้ลองเลือกดูเอานะครับจบแล้วนะครับตรงนี้ที่บอลนอกมีแจกกันเท่านี้นะครับก็บอลนอกมีเท่านี้ก็แจกเท่านี้จริงๆครับตอนนี้ท่านก็ลองเลือกดูเอาครับท่านถูกใจท่านก็ตามนะท่านไม่ถูกใจท่านก็สวนไปนะครับโอเคครับวันนี้ป๋าโจก็หายแต่ยังไม่ 100% นะครับนะก็นอนยาวเหมือนกันว่าแพ้ฤทธิ์ยาวนะครับผมนอนอึบเลยนะฮะตรงนี้ต้องขออภัยท่านนะครับที่ไม่ได้มาอัดคลิปเลยนะครับก็เป็นไข้ต่อเนื่องด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเกือบ10 วันเลยที่ไม่ได้อัดคลิปให้ท่านได้ดูกันนะครับต้องขออภัยจริงๆวันนี้ก็เอาตอนนี้ไปก่อนแต่ถ้าวันนี้เย็นๆนะครับป๋าโจว่างจริงๆนะครับยังไม่แพ้ฤทธิ์ยานะครับเพราะยังตัวยังสาไข้อยู่นะครับตรงนี้ก็อาจจะมาไลฟ์สดวิเคราะห์กับท่านได้ชมกันนะครับก็ฝากติดตามท่านไว้ด้วยนะฮะก็ขออภัยกับทุกท่านด้วยที่ผิดหวังนะครับที่ป๋าโจไม่ได้มาอัดคลิปให้กับท่านได้ชมกันนะฮะโอเคครับขอท่านโชคดีชัยแล้วกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลของป๋าโจวันนี้เลือกให้ถูกตัวท่านก็จะมีตังค์ใช้แน่นอนนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ถูกตัวท่านก็โดนเหมือนเดิม <laughs> นะครับตรงนี้โอเคนะครับก็จากกันไปนะครับอย่าลืมกดนิ้วโป้งกดไลค์นิ้วชี้ subscribe ครับนิ้วกลางเก็บเอาไว้ครับส่วนนิ้วนางอย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจซิงจิตกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ